สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ soghurt นะครับ by dutch mill นะครับก็ตัวนี้นะครับมันวางอยู่ข้างๆคาเฟ่ลาโตนะครับรสโซดาพูดง่ายๆนะครับมันก็คือนมเปรี้ยวอัดก๊าซนั่นเองครับ SO ก็โซก็นอกจากโซดานะครับเกิดก็โยเกิร์ตแหละก็คือโยเกิร์ตใส่โซดาเนี่ยจ้ะเฮ้ยเมื่อก่อนเห็นมีแต่คาเฟ่ลาโตทำเจ้าเดียวนะเดี๋ยวนี้นะครับเขามาเล่นตลาดนี้นะครับและที่สำคัญนะครับ position ค่อนข้างจะดีเขาเอารสชาติที่คาเฟ่ลาโตไม่มีมานะครับนั่นคือนะครับ strawberry นะจ๊ะกับผลไม้รวมนะครับอ่ะเดี๋ยวกินกันนะจ๊ะแต่ก่อนกินมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้มีผลิตภัณฑ์ของนมและถั่วเหลืองใครแพ้2อย่างนี้หลีกเลี่ยงนะจ๊ะและก็สิ่งที่มีเหมือนกันนะครับก็คือเครื่องหมายตาทางเลือกสุขภาพนะครับและก็อย่างหนึ่งก็คือมีเครื่องหมายตาฮาลาลเหมือนกันนะครับมากินกันเลยจ้าและก็มีน้ำตาลเท่ากันนะครับ8กรัมนะครับเท่ากันนะครับทั้งสองกระป๋องอ่ะเขียวกับชมพูออกมานี่ดูด้วยสีนะครับเหมือนกันเดียเลยนะจ๊ะอ่ะก็ดีนะครับถือว่าเขาไม่ใส่สีเขานี่ดมกลิ่นโอเคนะอันนี้กลิ่น mixed berry หอมโอเคเฮ้ยนี่กลิ่น strawberry ก็ดีอ่ะคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะถือว่ามีความแตกต่างนะครับตอนแรกนึกว่าใกล้เคียงคาเฟ่โตนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีความเป็นโยเกิร์ตในสไตล์ของ Dutch Mill นะครับแล้วก็ความซ่าเนี่ยมันเป็นความซ่าที่พูดตรงนะมันก็จางกว่าคาเฟ่โตนะถามว่ามีไหมล่ะโซดามันก็มีอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าคาเฟ่โตก็ไม่ได้โซดาเยอะนะความซ่าเยอะนะครับอันนี้ก็ความซ่าน้อยกว่ากันนิดนึงอ่ะใช่คาเฟ่โตจะซ่ากว่านี้นิดนึงส่วนในเรื่องความหวานนะครับค่อนข้างทำได้ดีนะครับก็คือไม่ได้หวานมากนะครับคนไม่ชอบกินหวานทานได้นะจ๊ะแล้วก็รสชาตินะครับก็ออกนะครับ strawberry อ่อนๆอันนี้ก็ออกตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะแปลกเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับ mixed berry ทั่วไปนะครับเพราะว่าเขาใส่อะไรมาบ้างเนี่ยในส่วนเป็น mixed berry เขานะครับก็จะมีน้ำนี่น้ำส้มน้ำแอปเปิ้ลน้ำองุ่นขาวนะครับมันก็จะออกเป็นโทนอีกแบบหนึ่งอ่ะเพราะบางที่ไง mixed berry ของเขาอ่ะบางเจ้าเขาใส่สับปะรดนะครับอันนี้มันไม่มีของสับปะรดไงมันก็ได้แบบ mixed berry ในอีกแบบหนึ่งครับที่ไม่มีความเปรี้ยวของสับปะรดมาด้วยเพราะปกติอ่ะถ้าเจอ mixed berry นะบางทีต้องใส่สับปะรดบางทีต้องใส่มะนาวอันนี้ไม่ใช่นะครับนี่เขาใส่ส้มแอปเปิ้ลแล้วก็องุ่นขาวก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับโอเคครับในจากการรีวิวคลิปนี้เป็นอย่างนี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ